สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาดูนะครับ รถที่มีอยู่ในเต็นท์นะที่เหลืออยู่นะครับมีแค่นี้นะครับ ก็ ส่วน D-Max นะคันนี้ลูกค้าจองแล้วรอส่งลูกค้านะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับที่จะ ซ่อมแจ้งซ่อมเพิ่มนะครับเพราะว่าลูกค้าแจ้งมาตรงนี้ตรงนี้ทำให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับรถหลักหมื่นนะครับ คันนี้เป็น Toyota นะครับ AE นะครับตัวเครื่อง 1,500 ออโต้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับขับดีสภาพดี เป็นรถราชการนะครับแก ย้ายไปรับราชการที่ จังหวัดอื่นนะฮะแกเลยขายนะฮะเพราะว่าย้ายไปไกลนะครับรถแกก็มีหลายคันนะครับ คันนี้นะครับ 49,000 บาทนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ แล้วก็มีเข้ามาใหม่ตัวนี้แต่ผมยังไม่ตกแต่งนะครับเดี๋ยว รอดูหลังวันที่2วันหลังวันที่1ที่2นะครับหลังจากวันหยุดไปนะครับเดี๋ยว ผมนะครับมา รีวิวแบบละเอียดนะครับ ล้อแต่งนะครับแต่ทรงแล้วลงโหลดเรียบร้อยนะครับลงเล่มเรียบร้อยอันนี้เก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับเป็นสีขาว นะครับเก็บสีใหม่ทั้งคันเป็นสีขาวนะครับ แม็กไลเนอร์มีนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดยังไงนะครับเดี๋ยวพาดูว่าภายในและห้องเครื่องเป็นยังไงพาลองขับถ้ามีใครสนใจนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆนะ 200,000 กลางๆ นะครับเป็นปี 2011 นะครับ นะเป็นปี 2011 ตัว J นะครับเครื่อง 2005 เปิดแคปยังไม่ได้นะตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ford Ranger ตัวนี้ยังอยู่นะครับสวยๆนะครับ สวยๆหล่อๆเลยท่านใดที่หารถใช้งานถ้าเป็นชอบ Ford นะครับเครื่องแรงๆนะครับเครื่อง 2005 นะตัวนี้นะครับ แล้วก็สภาพรถสวยๆเดิมๆนะฮะคันนี้ไม่ควรผิดหวังนะครับเป็นรถป้ายทะเบียนขอนแก่นนะครับ แล้วก็ดากอนคันนี้นะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ รถผมใช้งานเองนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นรถที่ขายตามสภาพนะครับเป็นรถตีเทิร์นนะครับ ขายตามสภาพคันนี้ปี51นะครับ251เครื่อง 2005 เป็นตัวพวงมาลัย power กระจกมือหมุนนะครับแต่สภาพนะฮะต้องเอาไปอาบน้ำทั้งคันนะครับเครื่อง common rail นะครับ2005 common rail เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ 140,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าสนใจเอาไปใช้งานนะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับ คันนี้ นะเหลือแค่นี้นะครับ เราก็เหลือเก็บสีวีโก้อีกคันหนึ่งอยู่ในอู่นะครับรอนานหน่อย นะครับมีแค่นี้รถหาไม่ได้เลยนะครับขายไปหมดนะครับ ขายไปหมดเรื่อยๆนะครับขายทุกวันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาเน้นเอากำไรเยอะนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เน้นทำรถให้ดีนะครับ ก็ เจอกันนะครับหลังวันหยุดนะครับ รถคันไหนเดี๋ยวเข้ามาสวยๆเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0982744279 นะครับ ID Line 0944754441 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ